สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนชาวราศีเมษกันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้อาจารย์นีน่า ทาโร่นะคะ ก็จะมาทำนายดวงชะตาของคุณค่ะประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของเงินงานสุขภาพ ความรักคนในครอบครัวนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะอ่ะโอเค เรามาดูที่ไพ่ Oracle ก่อนนะคะ ไพ่ Oracle นะคะ ชุดแรกนะคะ ใบแรกบอกว่าราศีเมษความสงบสุขของคุณจะทำให้คุณมีชัยชนะ ความสงบของคุณ ความนิ่งของคุณจะทำให้คุณมีชัยชนะนะคะ ฝากบอกแบบนี้แหละ แต่นี่นาก็ไม่รู้ว่ามันความหมายลึกๆมันคืออะไร ลองไปแปลเอาเองแล้วกันนะคะ อ่ะโอเค ราศีจะมีราศีเอ่อ พฤษภ สิงห์ แล้วก็ธนูนะคะ พฤษภ สิงห์ ธนูนะคะ สามราศีนี้จะมีบทบาทกับคุณ เลขที่ถูกโฉลกจะเป็นเลขสาม สี่ แล้วก็เลขเก้านะคะ มาดูที่ไพ่คำแนะนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ ว่าคุณควรจะใช้ชีวิตดำรงชีวิตยังไงดีนะคะ กับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ ในเร็วๆนี้ ท่านบอกว่า สมบัติชิ้นแรกของคุณก็คือการที่คุณได้ดูแลคนรอบข้างของคุณ ญาติพี่น้องของคุณ พ่อแม่ของคุณ ลูกหลานของคุณ นั่นแหละคือสมบัติของคุณนะคะ ให้หัวใจของคุณนะคะ เข้มแข็งไม่หวั่นไหวกับเรื่องใดๆทั้งสิ้นที่มันจะเกิดขึ้น คุณดูแลคนที่คุณผูกพันด้วยความรักและความจริงใจ ใส่ความรักลงไปนะคะ ต่อให้รู้ว่าเขาจะทำไม่ดีกับเราก็ตามนะคะ สิ่งที่คุณประเมินสถานการณ์ในตอนนี้จริงๆคุณคิดถูกต้องแล้วแหละว่าคุณจะต้องทำอะไรต่อไป นะคะ อันนี้คือคำแนะนำนะคะอ่ะเรามาดูกันต่อที่ ไพ่ทาโร่กันบ้าง นะคะ ประจำเดือนเมษายน เดือนเมษายนน่าจะเป็นวันเกิดของชาวราศีเมษเนาะอ่า นะคะ ใบแรกนะคะคือสิบดาบอืมไปเจออะไรมาจริงๆด้วยนะ เจ็ดดาบนะคะ อ่าหนึ่งไม้เท้านะคะ หนึ่งเหรียญ ห้าเหรียญนะคะ The Fool อ่าอัศวินถือถ้วย สี่ถ้วย The Star แล้วก็ไพ่เดสนะคะ อืมไม่ดีจริงๆอะ เดี๋ยวนะ เหตุการณ์ที่คุณกำลังจะเจอ มันทำให้คุณรู้สึกว่ามันแย่มาก ทุกข์ใจมาก หรือเครียดมากก็ตาม มันเป็นปัญหาที่คุณพยายามที่จะแก้ อยากจะจบกับอะไรบางอย่าง แล้วก็เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในในเดือนนี้เดือนเมษา แต่ท่านบอกว่าสิ่งแรกก็คือของก็คือของคุณก็คือ เอ่ออะไรนะ ความสงบนิ่ง จะทำให้คุณมีชัยชนะกับปัญหาที่มันจะเกิดขึ้น และปัญหาเหล่านั้นคุณมีทางออก และนี่น่าก็มองว่าคุณกำลังจะมีน่าจะมีปัญหากับคนในบ้านคนในครอบครัว อาจจะเป็นปัญหากับบุตรบริวารลูกหลานญาติพี่น้อง หรือคนรักกับสามีภรรยาก็ได้ คือตอนนี้คือมองว่าคุณน่าจะมีปัญหากับคนเหล่านี้ ไม่ใช่คนอื่นคนไกล แต่เป็นคนที่อยู่ใน วงศาคณาญาติของคุณนั่นแหละนะคะทำให้คุณรู้สึกว่า เจ็บใจปวดใจมาก แล้วปัญหานั้นน่าจะเป็นเรื่องเงินด้วย น่าจะเป็นเรื่องเงินการถูกหักหลังหรือถูกทรยศหรือถูกแทงข้างหลังเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน หรือบางทีอาจจะหมายถึงว่า เอ่อเหมือนเราไปช่วยเขาอะแล้วเขาก็หักหลังเราอะเป็นเรื่องเงิน นะคะ คุณบอกตัวเองว่าฉันอยากเริ่มอะไรใหม่ๆ อยากทำอะไรใหม่ๆ อืม สิ่งที่คุณจะเริ่มอันนี้น่ามองว่าคุณคุณเริ่มกับปัญหา คุณเริ่มไม่ใช่เริ่มกับปัญหาสิ คุณเริ่มกับเรื่องราวใหม่ๆนะในชีวิตของคุณนะได้ แต่ถ้าทำยังไงอะทำให้คุณน่ะจบกับเรื่องราวเดิมๆแบบไม่เจ็บ จบแบบซอฟต์ๆแต่ไม่เจ็บทั้งสองฝ่าย เนี่ยคือปัญหาของคุณ และก็ที่สำคัญ บางท่านน่ะ มีปัญหากับบริวารของตัวเองนะคะ บริวารในที่นี้ก็คืออย่างเช่น ลูกหลานพี่น้องเครือญาติถูกไหมคะ เป็นเรื่องเงินก้อนใหญ่ก้อนโต แล้วก็ แถมยังมีปัญหากับคู่ชีวิต อืม คู่ชีวิตเขารับรู้ปัญหาของคุณเรื่องเงิน เขาไม่ค่อยประทับใจ อ่ายกตัวอย่างง่ายๆนะ ภาพที่น่าเห็น มันเหมือนกับว่า คุณเนี่ย ญาติพี่น้องเอาปัญหามาให้เรื่องเงิน และปรากฏว่าแฟนคุณน่ะเขาก็ดันไปรู้เรื่องว่าคุณน่ะช่วยเหลือญาติพี่น้องคุณ เขาก็เลยด้านไม่ค่อยประทับใจไม่ค่อยพอใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น เขาหงุดหงิดอารมณ์เสียนู่นนี่นั่นนะคะ แต่นี่น่ามองว่าเขาลึกๆคือเขาเขาเขาก็เข้าใจคุณนะ เขาเข้าใจแต่ว่าเขาแค่ ก็แค่มันมีคำถามว่าทำไมอะไรประมาณเนี้ย อืมลักษณะมันก็ทำไมเงินมาเยอะจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยแล้วไม่บอกอะไรประมาณเนี้ย มันคล้ายๆเคสกับชาวราศีมีนมากๆ ที่ช่วยแล้วไม่บอกอะไรประมาณเนี้ย อืม นะคะ คุณ คุณเครียดจนถึงขั้นที่แบบว่าวิตกกังวลจนนอนไม่หลับด้วยซ้ำ มากๆ บางท่านน่ะ คือน่ารู้สึกว่าเป็นหนักมากถึงขั้นกับ คิดร้ายกับตัวเองด้วยซ้ำนะ อืม ณ ตอนนี้นะคะ คำแนะนำอย่างเดียวคือ คุณต้องใจเย็นแล้วก็ต้องนิ่ง นิ่งเมื่อไหร่คุณจะสงบสุขนะคะ และคุณจะมีทางออกนะคะ อ่ะมาดูเรื่องของบริวารกันบ้าง บริวารนะคะ ญาติพี่น้องนะคะ หรืออาจจะเป็นลูกๆของคุณก็ได้ ถ้าถามถึงว่ามีใครที่เราพึ่งพอจะพึ่งพาอาศัยได้ไหมในช่วงนี้ ไม่เลย มีแต่คนเอาปัญหามาให้ โดยเฉพาะถ้าคุณมีบริวารเป็นผู้ชาย เป็นเพศชายนะคะ เขาจะเอาปัญหาให้กับคุณในเรื่องของเงินนะคะ ปัญหาเนี่ยมาให้กับคุณแก้ หรือว่า เอ่อ เหมือนต้องให้คุณช่วยเรื่องเงินให้ได้ ให้ ให้ได้อะ ประมาณนั้นนะคะ ถ้ากรณีที่ใครนะคะ มีลูกอยู่สามคนนะ เอากรณีที่ท่านมีลูกอยู่สามคน บางคนจะบอกมีคนเดียวหรือสองคนก็ได้แล้วแต่ แต่น่าจะไล่เป็นสามคนให้ฟังนะคะ คนโตนะคะ ตอนนี้กำลังมีปัญหา ลูกคนโตตอนนี้กำลังมีปัญหาติดขัดในเรื่องของการเงินนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องของสุขภาพ สุขภาพของเขานะคะ ในช่วงนี้ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ น้ำตาลในเลือด อย่างเช่นเบาหวานอะไรพวกนี้ค่ะ ซึ่งมีความเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานได้นะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของกระดูก อืม กระดูกพรุน มะเร็งลำไส้อะไรพวกนี้คือแค่แนวโน้มนะว่ามันจะเป็น บางทีบางคนน่ะ คือยังไม่เป็น แต่ว่าพฤติกรรมการใช้ชีวิตมันมีความเสี่ยงสูง อันนี้ให้ระวังนะคะ แนวโน้มนะ ส่วนลูกคนที่สอง พึ่งได้ไหม อืม พึ่งอยู่ได้บ้างอะ พึ่งได้บ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้พึ่งได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า ลูกคนที่สองนะคะ สุขภาพของเขาโดยรวม เกี่ยวกับเรื่องของระบบสมอง อัลไซเมอร์ พวกนี้ค่ะ อืม แล้วก็บางท่านอะ ลูกคนที่สองให้ระวังเกี่ยวเรื่องของช็อกโกแลตซีสต์นะ แล้วก็เกี่ยวกับระบบในไตอะ ระบบไต ไตมีปัญหาอะไรประมาณนี้ค่ะ อืม คนที่สาม คนที่สามเนี่ย พึ่งได้ไหม อืม ช่วงนี้หลังๆพึ่งไม่ค่อยได้ คุณลูกสามคนในเดือนนี้คือจะพึ่งไม่ค่อยได้เลยสักคนน่ะ สุขภาพของเขาโดยรวมแล้วนะคะ เกี่ยวกับ อืม เดี๋ยวนะ มันเกี่ยวกับพวกที่เกี่ยวกับเรื่องของความวิตกกังวล อย่างเช่นแพนิคอะไรพวกนี้ค่ะ เกี่ยวกับความกลัว ย้ำคิดย้ำทำ อืม เกี่ยวกับตรงบริเวณหน้าอก หน้าอกหรือพวกเต้านมอะไรพวกนี้ค่ะ บางคนอาจจะเป็นมะเร็งเต้านมอะไรประมาณนี้ อืม ความเสี่ยงนะ ท้องเสีย ท้องร่วงอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้ให้ระวัง อืม นี่น่าแค่พูดไปตามที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกนะ ท่านบอกแบบนั้น คือแค่แนวโน้มความเสี่ยง บางทีอาจจะเป็นแค่หนึ่งในอย่าง หรือบางทีอาจจะไม่เป็นก็ได้นะคะ แต่อย่าเพิ่งวิตกกังวลนะ มันยังไม่เกิดขึ้นนะคะ อ่ะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพของคุณเอง คุณน่ะ กระดูกสันหลัง แขนขาเส้นเอ็น กระดูกสันหลังนะคะ แล้วก็เป็นหวัดคัดจมูก หรือบางทีอาจจะเป็นภูมิแพ้นะคะ นิ้วมือ ฝ่ามือ เจ็บคอ ไทรอยด์ พวกนี้ค่ะ ให้ของคุณให้ระวัง แล้วก็ อืม อะไรที่มันร้ายแรงเนี่ย สุ่มเสี่ยงนะ ก็คืออัลไซเมอร์ อัลไซเมอร์นะ เป็นซีสต์ ช็อกโกแลตซีสต์ ผู้หญิงอะไรเงี้ยค่ะ อืม ไทรอยด์นี่เป็นแน่นอน เกี่ยวกับมะเร็งเต้านมก็ ก็น่ากลัว ให้ระวัง อืม ความดันต่ำนะคะ บางทีคุณผู้ชายเข้ามาฟังอาจจะแบบว่า เฮ้ย มันไม่ เออ คุณผู้ชายอาจจะไม่มีโรคพวกนี้ก็ได้นะ พวกที่เป็นอะไรนะ เต้านมอะไรพวกนี้อาจจะไม่เป็นนะ อืม ซีสต์อย่างเงี้ยไม่เป็นนะ คุณผู้ชาย แต่คุณผู้ชายอาจจะให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของไทรอยด์ อัลไซเมอร์ ความดันต่ำ ปอดบวมอะไรพวกนี้ค่ะ อยากให้ระวังนะคะ แนวโน้มเท่านั้นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของชีวิตคู่ของคุณ ไม่ว่าชีวิตคู่คุณจะเป็นสามีหรือเป็นภรรยาก็ตามนะคะ แนวโน้มในเรื่องของสุขภาพ ให้ระวังเกี่ยวกับอะไรเอ่ย อาหารเป็นพิษพวกนี้ค่ะ ไปเผลอกินอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วแบบอาหารเป็นพิษนะ มีตุ่มใสๆนะคะ ขึ้นอยู่ตามตัว อืม เป็นซีสต์อย่างเงี้ยค่ะ นะ มีอะไรอีกที่ต้องระวัง อืม อืม นิ้วเท้าฝ่าเท้าเนาะ เอ่อ บริเวณคิ้วอย่างเงี้ยค่ะ คิ้ว เจ็บกระดูกสันหลังอะไรพวกนี้ค่ะ อันนี้คือสุขภาพของแฟนคุณนะคะ อ่ะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของคุณพ่อคุณแม่นะคะ สุขภาพโดยรวมตอนนี้ จริงๆอ่ะแข็งแรงทั้งคู่แหละ แต่ว่าคนที่น่าเป็นห่วงน่าจะเป็นคุณพ่อนะคะ อ่า อย่างเช่นคุณพ่ออาจจะมีอาการป่วยไม่สบายนะคะ ในช่วงนี้นะคะ แต่คุณแม่คือยังโอเคอยู่นะ คุณพ่อของคุณน่ะ สิ่งที่ที่ต้องระวังคือน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของบริเวณคอ อาจจะเป็นไทรอยด์อะไรประมาณเนี้ยนะคะ อืม เกี่ยวกับเรื่องของปอดบวมด้วย ไวรัสตับ ไวรัสตับอักเสบ อ่า ไวรัสตับอักเสบประมาณนี้ค่ะ อืม อันนี้อยากให้ระวังนะคะ บางท่านอาจจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง หนึ่งในสามในสี่นี่ก็ได้นะคะ อ่ะ โอเค สุขภาพของคนทุกคนในบ้านไปแล้วเนาะ มาดูในเรื่องของการเงินและการงานกันบ้างนะคะ ว่าในเดือนนี้เป็นยังไงบ้าง เงินและงานนะคะ น่าจะพูดโดยรวมเลยนะ เงินและงาน อืม เงินและงานดูมีปัญหามากเลยนะช่วงต้นเดือน มีอุปสรรคเยอะมาก เกิดจากตัวของคุณเองด้วย ความวิตกกังวลความคิดของคุณ ความใจร้อนของคุณเลยทำให้งานทุกอย่างเนี่ย มันกลายเป็นว่าจาก จากอะไรที่คิดว่าง่ายๆก็กลายเป็นยากขึ้นมาทันทีอ่ะ เออคุณสับสน และที่ที่สำคัญก็คือ มันมีบริวารที่ทำให้คุณน่ะเหนื่อยใจกับเขา คนเนี้ยเป็นคนที่ใจร้อน อายุของเขาน่าจะเป็นอายุประมาณสัก ยี่สิบห้าไม่เกินสามสิบห้าคนเนี้ยนะคะ เป็นผู้ชายนะ แต่ออกออกเกย์ออกกระเทยอะค่ะ คนเนี้ย อืม ใจร้อนวู่วามนะคะ แล้วคุณก็เหนื่อยใจกับคนคนนี้มากๆ ก็เลยกลายเป็นว่าช่วงเนี้ยคุณคุณคิดแต่เรื่องของเขาอะเครียดแต่เรื่องของเขา เขาเอาปัญหามาให้คุณ หรือบางทีคนนี้อาจจะไม่ใช่ ไม่ใช่ญาติพี่น้องของคุณ แต่อาจจะเป็นลูกค้าของคุณก็ได้ เป็นลูกน้องที่ทำงานของคุณก็ได้ เอาปัญหามาให้คุณทิ้งงานให้กับคุณก็ได้ หรือจะเป็นลูกค้าก็ได้ ถ้าเป็นลูกค้าให้ระวังกลุ่มลูกค้าที่เป็นผู้ชายออกแนวเกย์กระเทยประมาณนี้ค่ะ จะมาสร้างปัญหากับคุณปั่นป่วนกับคุณ จริงๆคุณก็เครียดอยู่แล้วอะพอมาเจอคนพวกนี้คือก็ยิ่งเครียดไปไปกว่าเดิมอีกนะคะ งานก็ งานก็มีปัญหา ต้องแก้ปัญหาทีละเปาะทีละเปาะนะคะ ส่วนงานใหม่ๆก็ไม่มีให้ทำหรอก มันเป็นงานเก่าที่ต้องเคลียร์ซะมากกว่า ส่วนเงินก็คือรายได้จะน้อยนั่นเองนะคะ เดือนนี้ทั้งเดือนคือคุณต้องนิ่งนะ ใจเย็นแล้วก็สงบนิ่งมากๆนะคะ พอช่วงกลางเดือนไปจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือเรื่องงาน งานก็เข้าเยอะ เงินก็เข้าเยอะนะคะ คุณจะมีความสุขมีความแฮปปี้มากๆ และคุณจะมีเงินเก็บด้วยในช่วงกลางเดือน แต่มันจะมีอยู่คนคนนึงเนี่ยเข้ามานะ เข้ามาอีกแล้วนะคะ เข้ามาอีกแล้วคนนี้นะคะ มาในเชิงที่แบบว่าไม่ค่อยเห็นด้วยกับคุณ คิดต่างกับคุณ อาจจะเป็นลูกน้องก็ได้ เป็นเจ้านายก็ได้ เป็นลูกค้าคุณก็ได้ เป็นผู้หญิงที่อายุประมาณสัก ยี่สิบห้า แต่ไม่เกิน สามสิบห้า คนนี้นะคะ เขาจะเข้ามามีบทบาทกับคุณนะคะ ไม่เห็นด้วย โน่นนี่นั่น แต่คุณก็ทำออกมาดีทุกอย่างเลยนะ อืม ช่วงสิ้นเดือนมา สิ้นเดือนนะคะ เอ่อ มันน่าจะมี เขาเรียกว่าอะไรนะ มีงานชิ้นชิ้นหนึ่งเข้ามาแบบปุบปับ แบบมาแบบปุบปับ คือคุณยังไม่ทันตั้งตัวว่าจะได้งานชิ้นนี้ แล้วก็ได้เงิน ได้เงินเหมือนกัน ได้เงินจำนวนเยอะเหมือนกันนะคะ งานและเงินมาแบบ มาแบบไม่ทันตั้งตัว อยู่ๆก็ อ้าว ทำไมฉันได้งานชิ้นนี้วะ อะไรประมาณนี้ค่ะ หรืออาจจะเป็นลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ คนสำคัญอย่างเงี้ยค่ะ เขาเห็นในความสามารถของคุณอะไรแบบนี้ประมาณนี้นะคะ หรือบางท่านเนี่ยทำงานเป็นในเชิงในด้านของช่างอิสระหรืออะไรก็ตามเนี่ย เป็นสถาปนิกหรืออะไรก็ตามเนี่ย ที่เป็นงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการซ่อมแซมบูรณะวัดวาอารามประมาณนี้ค่ะ อาจจะมี พระ พระเป็นพระนะคะ เข้ามา คือน่าเห็นเป็นพระนะ ลักษณะเหมือนกับว่าติดต่อให้กับคุณนะช่วยบูรณะวัด ซ่อมแซมวัด เสาโบสถ์เสาวัดอะไรอย่างนี้ให้หน่อย แล้วคุณก็ได้งานชิ้นนั้นโดยที่คุณไม่ตั้งใจว่าจะได้ นะคะ หรือเป็นงานอื่นๆทั่วไปก็ได้นะ แต่นี่น่าเห็นเป็นภาพชัดมากว่าจะเป็นงานเกี่ยวกับเรื่องของการซ่อมแซมวัดประมาณนั้นนะคะ อ่ะ โอเค ก็อีกสำ อีกอันนึงที่สำคัญก็คือช่วงสิ้นเดือนนะคะ เงินของคุณเนี่ยจะเข้ามาเยอะแล้วก็ยังมีเงินเก็บด้วยเหมือนกันนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูต่อในเรื่องของ ความรักกันบ้าง นะคะ ความรักเป็นยังไงบ้าง เอาคนโสดก่อนเลยนะ มีโอกาสได้สละโสดไหม เจอใครที่ถูกใจไหม มีโอกาสได้สละโสดไหม น่าจะมีคนที่ทำให้คุณถูกใจนะ แล้วก็ เอ่อ คนเนี้ย เขาสถานะโสด แต่เขาไม่เปิดใจให้ใคร ให้กับใครง่ายๆนะ คุณจะเข้าหาเขาได้ คุณต้องใจเย็นมากๆ อันที่สองสำคัญก็คือ นีน่ามองว่า คนโสดน่าจะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้เรื่องของความรัก แล้วก็ได้เจอความรักในเร็วๆนี้ ในเร็วๆนี้นะคะ อืม ใครที่ไปขอพรเอาไว้จะได้เจอนะ แต่ต้องพยายามนิดนึงนะคะ การจะเข้าหาคนคนนี้ด้วย เพราะว่าเขานะค่อนข้างที่จะมีกำแพงในเรื่องของความรัก เขาน่าจะมีปมในเรื่องของความรักแหละนะคะ คุณ เจอคนที่ถูกใจแล้วแหละนะคะ ในเดือนนี้นะคะ คนโสด อ่ะ ดูกันต่อที่สถานะไม่ชัดเจนนี่น่าจะขอไปแบบ สั้นๆกระชับนะคะ คำตอบกระชับนะคะ ไม่ ไม่ยืด ไม่ยืดเยื้อนะ ไม่เว่นเวอร์นะ อ่ะ คนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ ในเดือนนี้ อืม มันจะเป็นความรู้สึกที่คุณ ช่วงแรกๆคุณจะรู้สึกว่าคุณทำงานหนักในความสัมพันธ์ครั้งนี้มาก หนักใจมากด้วย แต่ว่าคุณมีความสุขไหม คุณยังมีความสุขอยู่กับคนคนนี้นะคะ ส่วนเขาคนเนี้ย คนนี้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างธรรมะธรรมโมใจเย็นนะ แต่ว่าเขาค่อนข้างมีเสน่ห์ มันจะมีคนเข้าหาเขาเยอะมาก แล้วคุณก็เป็นตัวเลือกหนึ่งของเขาด้วย ที่เขาจะคุยกับคุณ เอ่อ นะคะ เป็น เป็นลักษณะประมาณนี้ แต่มองอีก อีกมุมหนึ่งก็คือ ความสัมพันธ์เนี่ย โอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันเนี่ย อย่างชัดเจนนะ มีไหม มี มี เพราะ คนที่คุณคุยด้วย ต่อให้เขามีเสน่ห์มากแค่ไหน หรือเขามีคนคุยเยอะมากแค่ไหน เขาก็ยังคงที่จะเลือกคุณอยู่ เป็นตัวเลือกของเขาหนึ่งในนั้นนะคะ คุณกับเขาน่าจะมีโอกาสได้ เขาเรียกว่านะ ได้พูดคุยกันเนาะ เร็วๆนี้ หรือเดินทางมาเจอกันเร็วๆนี้นะคะ น่าจะมีการเดินทางมาเจอกัน มาพูดคุยกันอะไรบางอย่างนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยยังมองว่าไปได้แบบเรื่อยๆนะคะ ยัง ยังไม่มีจุดที่ ยังไม่มีจุดที่ เอ่อ จะปฏิเสธความรักว่าไปกันต่อไม่ได้อะ อืม นะคะ อ่ะ เรามาดู กลุ่มสุดท้ายก็คือ คนมีคู่สามีภรรยานะคะ เป็นยังไงบ้าง อืม เดี๋ยวนะ คุณมีเกณฑ์เดินทางไกลอะ ตัวคุณมีเกณฑ์เดินทางไกล น่าจะไปไหนสักที่หนึ่งนะคะ หรืออาจจะหมายความว่าคุณกับเขาอาจจะอยู่คนละที่คนละจังหวัดก็ได้ อยู่คนละบ้านก็ได้ แล้วก็อาจจะแบบมีการนัดหมายมาเจอกันมาพูดคุยกันเร็วๆนี้ หรืออาจจะแบบไปเที่ยวกันก็ได้ เอ่อ บางท่านอาจจะมีแผนในเรื่องของการเดินทางไปเที่ยวก็ได้นะคะ หรือตัวคุณอาจจะได้ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้วางแผนอะไรกับเขา แต่คุณจะมีเกณฑ์เดินทางไกลไปไหนสักที่หนึ่ง นั่นเองนะคะ อืม อะไรอีก เออ บางคู่แปลกเนาะ เหมือนไม่ได้อยู่ด้วยกันน่ะ เหมือนอยู่คนละบ้านน่ะ เหมือนอยู่คนละจังหวัด อยู่คนละตำบล คนละอำเภอ แล้วก็ดูเหมือนกับว่าคุณใช้ชีวิตแบบ มีแฟน เขาเรียกว่านะ มีสามีก็เหมือนไม่มีสามี มีภรรยาก็เหมือนไม่มีสา เอ่อ ไม่มีภรรยา เออ เหมือนใช้ชีวิตแบบโสด แต่ไม่ได้โสด เพราะว่ายังมีพันธะในเรื่องของการเป็นสามีภรรยากันอยู่ แต่แค่แยกกันอยู่เท่านั้นเอง นะคะ ความสัมพันธ์เป็น เป็นเชิงประมาณนี้นะคะ ในเดือนนี้คุณดูเหมือนต้องอยู่กะ อยู่ห่างกัน อยู่ไกลกันน่ะ อืม อ่ะ โอเค บางท่านอาจจะแยกกันอยู่ก็ได้เนาะ อยู่คนละ อยู่คนละบ้าน บางคนอาจจะอยู่บ้านหลังเดียวกัน แต่ว่าอยู่แค่คนละมุมบ้านเท่านั้นเองก็ได้นะคะ อืม แต่ก็ คุณกับเขาเนี่ย มัน มันมีแนวโน้มเหมือนกับว่าจะต้องมาเจอกันมาคุยกันสักอย่างนึงอะนะคะ มาเคลียร์ประเด็นปัญหาอะไรบางอย่างด้วยกันนะคะ อ่ะ โอเค ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคู่แล้วกันนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะ นีน่าก็มองว่าสำคัญคือคำว่าศีลห้า เพราะศีลห้าเนี่ยจะเป็นเกราะป้องกันให้กับคุณ แล้วก็เป็นฐานดวงดีนะคะ ศีลเสมอกันถึงจะได้อยู่ด้วยกัน ถูกไหมคะ เจอกันใหม่นะคะในพีหน้าขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ